สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องกัญญาวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาดูกับการพัฒนาตนเองค่ะ ซึ่งเรานะคะพัฒนาตนเองทางด้านคำศัพท์ค่ะ โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่า หนึ่ง เดือนนะคะจะสามารถเก็บคำศัพท์ได้ หนึ่งพัน คำค่ะ โดยคำศัพท์ที่จะเก็บนะคะคือคำศัพท์ภาษาอาเซียนสิบประเทศค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะทำประเทศอาเซียน เพราะว่าในปัจจุบันนะคะมีการเข้ามาค้าขายเป็นจำนวนมากค่ะ และนอกจากนั้นยังมีการเข้ามาเที่ยวประเทศเราเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังเป็น connection ส่วนตัวให้กับเราด้วยค่ะในการไปทำงานหรือการไปเที่ยวค่ะ เราสามารถใช้ภาษานะคะในการติดต่อสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านได้ค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นดิฉันไปเที่ยวประเทศเวียดนามนะคะ สามารถใช้ภาษาที่ได้เรียนมาจากรายวิชาอาเซียนค่ะ ในการถามราคา ถามห้องน้ำ แล้วก็ถามที่พักค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆรับชมคลิปเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย